สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลกค่ะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ที่จะเข้ามานะคะ อัปเกรดการเงินของคุณนะคะ ให้มากยิ่งขึ้น ให้เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กับตัวธุรกิจที่ชื่อว่าคราวันค่ะนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ โค้ชหนึ่งค่ะนะคะ หรือเรียกหนึ่งก็ได้นะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ก็ได้เจอกับสถานการณ์นะคะ ที่ชื่อว่าโควิดเนาะ ในยุคปัจจุบันนั่นเอง กับเศรษฐกิจตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้น หลายคนเนี่ยอาจจะกำลังมองหารายได้เสริมนะคะ หรือกำลังมองหาธุรกิจตัวหนึ่งออนไลน์นะ ที่อยากจะทำ และก็มีรายได้เข้ามาจริงนะคะ หนึ่งเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด แต่ หนึ่งกับคิดว่าทุกวิกฤตค่ะ ย่อมมีโอกาสสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ หนึ่งเลยบอกว่าธุรกิจคาวันค่ะ เขาจะเป็นธุรกิจที่เข้ามาตอบโจทย์นะคะ กับชีวิตของคุณและอัปเกรดสถานะนะคะ ทางด้านการเงินของคุณให้เพิ่มมากขึ้น ตัวหนึ่งเองนะคะ เป็นในหนึ่งของนักธุรกิจคาวันที่ทำมาแล้วระยะเวลาหนึ่ง และมีรายได้จากธุรกิจคาวันที่รวดเร็วด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำวันสองวันได้ แต่ว่าณการทำธุรกิจคาวันตรงนี้ค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะ ก็สามารถได้เงินจากธุรกิจคาวันมาแล้วนั่นเองนะคะขอแค่เรามีเป้าหมายเดียวกันค่ะ คืออยากจะรวยค่ะ อยากจะมีเงินนะคะ อยากที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับชีวิตของเราเองนะคะ มีเป้าหมายแค่นี้พอค่ะ คุณสามารถทำธุรกิจตัวนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรค่ะ คุณสามารถทำธุรกิจตัวนี้ได้นะคะ โดยที่คุณอยู่ตรงไหนก็ได้บนโลกใบนี้เนาะ มีแค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องบวกกับอินเทอร์เน็ตค่ะ คุณสามารถทำธุรกิจตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะเราเป็นงานออนไลน์ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปไหนนะคะ ไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ำมัน เดินทางไปไหนให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราทำงานนะคะ บนโลกออนไลน์กันค่ะ นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจคาวันค่ะ มีทุกอาชีพจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ คุณหมอพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน รปภ.นะคะ หรือพนักงานบริษัทอย่างหนึ่งเองนะคะ หลายคนที่เข้ามาสำเร็จกับธุรกิจคาวันแล้วค่ะ และตัวหนึ่งเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สำเร็จในธุรกิจคาวันนะคะ มาครึ่งก้าวแล้วนะคะ บอกได้เลยว่า มีความตั้งใจนะคะ ที่จะคว้าเงินล้านจากคราวันจริงๆ แล้วคุณเองนะคะ เป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่อยากจะรวย คุณเองเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า ที่อยากประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน ใครก็ตามแต่เคยทำธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ย แล้วมองหารายได้ passive income หรือมองหารายได้เปรียบเสมือนบำนาญค่ะ แล้วมันยังไม่ตอบโจทย์คุณสักทีนะคะ วันนี้ค่ะหนึ่งเองนะคะ อยากจะบอกว่าธุรกิจคาวันเนี่ยนะคะเขาเข้ามาตอบโจทย์ให้กับชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ impossible is nothing นะคะ แล้วเราจะมาเป็นทีมเดียวกันค่ะ กับคราวันนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ